สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ channel meemievill เพื่อนน้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะมากินนี่นะคะเพื่อนค่ะ แกงอ่อมหอยจุ๊บนะคะพี่น้องค่ะอ่อมหอยนะคะว่าง่ายๆก็คืออ่อมหอยนะคะเนาะผักเราก็จะมีแค่นี้นะคะพี่น้องค่ะจะมีไอ้ผักกันจองมีผักสลัดนะคะพี่น้องแล้วมีพริกนะคะเนาะแล้วก็จะมีมื้อนี้ข้าวเหนียวเราติบใหญ่เลยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เรายังบ่ได้กินข้าวเลยค่ะข้าวเช้าข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินเลยก็คือกินที่เดียวเลยนะคะเนาะเอามาค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆกันค่ะ แกงอ่อมหอยจุ๊บค่ะพี่น้องค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบ เมนูถึกใจเขาเลยพี่น้องค่ะอามาค่ะ ใส่เลยนะคะพี่น้องค่ะบ่เว้าหลายเนาะหิวตอนนี้หิวมากๆเลยพี่น้อง อืม เนาะ มาค่ะพี่น้องค่ะ แกงอ่อมหอยจุ๊บค่ะ พี่น้อง หอยตัวใหญ่ๆนะคะ ขึ้นใต้ต้นไม้แดดกับแดดพี่น้องตอนนี้ แดดกับสีสองหัว มาค่ะพี่น้องค่ะอ่อมหอยค่ะ บรรยากาศก็คือบ่เป็นใจ แดดก็สิถึกไล่เฮา มาค่ะ แกงอ่อมหอยจุ๊บค่ะพี่น้องค่ะ พอดีไปได้มาถุงหนึ่งพี่น้องสี่สิบบาท หมากน้อยน้อย บ่มีฮอดหมากมันเนี่ยเบิ่ง บ่มีฮอดหมากมัน แกงอ่อมหอยค่ะบ่มีฮอดหมากมันพี่น้องค่ะ ถึกใจเด้อเมนูนี่เด้อ ผู้ใดกัน มาถ่ายใต้ต้นไม้กับต้นไม้แบบแดดนะพี่น้องแดดมันลงเนาะ แดดมันลงพอดีลงหัวเจ้าของนี่แหละ มาค่ะพี่น้องค่ะ อ่อมหอยค่ะ แกงอ่อมหอยค่ะมื้อนี้ เมนูแบบ อาหารอีสานบ้านๆเลย สร้างแต่มันตัวน้อยนี่พี่น้องเอ้ยพวก ตัวน้อยๆหอยเฮา แดดไล่หัวเฮา ถ้าเสียงดังก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องค่ะ พอดีงานมันติดถนนเนาะ แกงอ่อม สั่งอยู่อย่างเดียวพี่น้องหอยมันตัวน้อยโพด หอยตัวน้อยโพดพี่น้องค่ะ มันแซ่บอยู่แต่หอยมันตัวน้อยเนาะ หอยตัวน้อยอะไร หน้าก็ถึกแดด ถึกแดดหน้าก็ดี แดดส่องหน้าละตอนนี้ รักก็จุ๊บไม่รักก็จุ๊บเขาว่าเนาะพี่น้อง เมนูนี้รักก็จุ๊บไม่รักก็จุ๊บนะคะ อยากซดน้ำกับบริโภคซดพี่น้อง ข้าวแกงเหนียว ข้าวหมักเหนียวเหนียวนะ มาค่ะพี่น้องค่ะ แกงอ่อมหอยน้ำกันค่ะ แซ่บๆเนาะ นานๆได้กินนะแซ่บอยู่พี่น้องหอยก็ดีอ่อมหอยนะ บ่ได้หาง่ายๆแถวบ้านกับตลาดก็บ่ได้ค่อยมี ไปหาซื้อกันนานๆสิเห็นพี่น้องค่ะ บ่ได้มีง่ายเด้อหอย มักน้อยโพดอันนี้ มักใหญ่ๆมันเด้อ บ่ได้ดูง่ายๆเลยพี่น้อง ตัวน้อยน้อย หอยน้อยๆนึง ตัวน้อยๆนี่ กินลี่แดดพี่น้องค่ะแดดส่องหน้าเฮา ถ่ายใต้ต้นไม้แล้วที่นี่แดดมันส่อง ถึกใจได้เมนูนี่ บอกเลยไผ่บ่มักแต่เจ้าของมักมักแห้งมักหลายพี่น้องค่ะ แซ่บ เนี่ยค่ะพี่น้อง โผล่หน้าไปไม่ได้เลยแดดส่องหน้า แดดเท่าหน้าเอา จะออกมาเป็นทรงไหนเด้อ รอบนี้แดดส่องหน้าเลย โอ้ กราบมัน แกงใส่ผักอีเลิศพี่น้องค่ะใบผักอีเลิศ แกงใส่ผักอีเลิศกับผักขะแยง หอมๆพี่น้องค่ะ แซ่บ ถึกใจเฮาเด้อเมนูนี้เด้อ ไปบ่ชอบกับ หมักไผ่หมักมันนะพี่น้องค่ะ เนี่ย แดดกระส่องหนาเฮานะ เขาโผล่หนาไปบ่ได้แดดส่องหนาเฮา อืม แซ่บเด้อ ว่าถึงเรื่องเฮ็ด YouTube พี่น้องค่ะ หมู่พวกเฮ็ดมานำกันบางคนสองแสนซับบางคนแสนซับแล้วพี่น้อง เฮาสิไปถึงแสนซับคือเขาอยู่บ่ หมื่นยังยากเลยเฮานี่ซ่องเฮาเฮาเข้าใจนะซ่องเฮาเป็นหยังมันจัง ซับขึ้นยาก คือปกติคอนเทนต์เนี่ยเขาจะแบบว่า อย่าหลากหลายพี่น้อง ถ้าคุณทำแนวไหนคุณไปแนวนั้นเลย ช่องจะปังไว แต่ถ้าคอนเทนต์หลากหลายอ่ะมันจะโตช้า รู้นะคะหลักการแต่ก็เฮ็ดคือเก่าเพราะว่าเอาความชอบเนาะ เฮาเฮ็ดเอาแบบเฮาชอบ มันเข้าหน้าเฮาแดด แซ่บแห้งแซ่บหลายเมนูนะ มาค่ะพี่น้องค่ะแกงอ่อมหอยจุ๊บค่ะมาค่ะ อืม กินบ่ปากบ่ติง เมนูถึกใจเพิ่นเพิ่นชอบเมนูนี้ ก็เลยบ่อยากปากอยากติงอยากกินอย่างเดียว ฟ้าวกิน เพราะว่าแดดมันกำลังสิไล่เฮาตอนนี้ แดดไล่แล้วตอนนี้นะ ถ่ายบ่ได้กระแดดไล่พี่น้องคะถ่ายยังกลางเว้นก็ดี มาอยู่ใต้ต้นไม้เนาะ มาค่ะพี่น้องค่ะแกงอ่อมหอยค่ะมาค่ะ แกงอ่อมหอยจุ๊บพี่น้องค่ะลูกหอยค่ะพี่น้อง ลูกหอยตัวนี้น้อย มีตัวใหญ่บ่กี่ตัวดอก เขาคืออยากนะ ตัวน้อยก็ต้องกินพี่น้องเขาคืออยาก อยากได้ อยากได้มากิน ได้กินโดนๆกระแซบพี่น้อง ถึกใจเฮา อ่ะเฮาก็อิ่มเลยพี่น้องค่ะ ขออนุญาต ขออนุญาตกินน้ำนะ อืม บ่เบิดนะคะพี่น้องหลาย อยากกินให้เบิดมันมีแต่ลูกหอยพี่น้องมีแต่ลูกน้อยๆมาแล้วเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มากินแกงอ่อมหอยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องเรานะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรให้ดูสำหรับวันนี้คงจะแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ